สวัสดีครับ วันนี้น้องออโต้จะมาร้องเพลง คำว่ารักเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
อ้าวคนนี้ใครครับ
อ๋อ น้องอะตอมครับ
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะเออยังเขินอีกโอเคอ้าว
คำว่ารักคนเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บไว้ช้ำคนเดียวก็เจอไปแล้วแต่ไหลหายไป ปล่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิตเธอไม่ได้แล้วแต่ถ้าบอกว่าฟ้าก็แต่งคิดน้ำตามันไหลอกมันไม่อยากจะสปิกสัญญาจากนี้ไปจะไม่จะเตยใช้ชีวิตเอาไม่อาจจะกลับตำนานก่อนตำนานรักมันก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็อ่านกันสักพักมันแค่เบสเป็นแต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับเรื่องของเป็นแค่สร้างขนาดโนโจสุริยจักรเฉดเช่นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวลายผมแย่เสมอที่มองไม่มีใครใครน้ำตาที่กั้นเอาไว้ก็หยดออกมาจากเบ้าใจสิ้นสุดในคำสบถถึงตอนจบต้องแยกย้ายคำว่ารักคนเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่า
เยอะ อ้าว
ให้ฟังให้รู้หน่อย
รักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ต้น
พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวก็เจอไปแล้วได้ไหลหายไป
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอเค ซ้อมๆยังไม่จบเพลงครับซ้อมๆกันไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะน้องอะตอมสวัสดีค่ะหน่อย เก่งมากค่ะ บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
โอเค